ช่วงที่ทองยังมีราคาสูงอยู่แบบนี้คุณผู้ชมก็ทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะมีการปล้นชิงจากร้านทอง อย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ ก็ทำให้ตำรวจภูธรภาค 9 ระดมกำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุปล้นทองกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าใช้ค้อนเป็นอาวุธก่อเหตุค่ะ ความคืบหน้ากรณีผู้ก่อเหตุบุกปล้นร้านทองใจในห้างใจกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเย็นวานนี้ จากการตรวจสอบพบว่าผู้ก่อเหตุใช้ค้อนเป็นอาวุธ ทุบกระจกชิงทรัพย์ กวาดทองรูปพรรณไปได้ 33 เส้นน้ำหนักรวม 33 บาทก่อนหลบหนีไปค่ะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุใช้หลบหนี ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุพบว่าถูกขโมยมาจากวัด แม่เปียหมู่ 2 ตำบลคลองหลัง อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา ช่วงบ่ายวันเดียวกัน เจ้าหน้าที่เรียกตัวเจ้าของรถมาสอบปากคำเพื่อยืนยันข้อมูลและหาเบาะแสเชื่อมโยงตัวผู้ก่อเหตุ ทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุเพียง 30 นาที ตำรวจสภ.คอหงส์ได้เข้าตรวจตราที่ร้านทองแห่งดังกล่าวตามวงรอบปกติค่ะ แต่ผู้ก่อเหตุอาศัยจังหวะเข้าลงมือก่อเหตุหลังจากที่เจ้าหน้าที่กลับออกไปแล้ว อย่างไรก็ตามตำรวจวางมาตรการป้องกันไว้ก่อนหน้านี้ โดยเชิญผู้ประกอบการร้านทองทั่วอำเภอหาดใหญ่เข้าประชุม เพื่อวางแผนรักษาความปลอดภัยร่วมกัน พร้อมทั้งสั่งกำชับให้สายตรวจเพิ่มความถี่ในการตรวจหน้าร้านทองวันละหลายรอบ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการ